นี่เป็น วิธีการ หาบกล้าแบบใหม่นะครับ นี่ครับ พูดครับมองสีดำ นี่ครับ แล้วก็มาเลยนะครับ ไม่ต้องหาบนะครับ หนัก ใส่ เอ่อ อ่างผสมปูนนะครับหรือว่า อ่างน้ำให้ ลูกๆอยู่ขอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ แอล สบาย นะครับ